สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของทำไมธุรกิจครอบครัวเนี่ยถึงได้ มีการเติบโตช้าหรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเติบโตด้วยซ้ำในบางธุรกิจนะซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นปัญหาที่แบบว่าถ้าพูดตรงๆเลยหลายคนเผชิญนะสำหรับในเรื่องของธุรกิจครอบครัว keyword สำคัญของมันเลยเนี่ยก็คือ คุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยต้องเอาความสามารถของทั้งสองฝั่งเนี่ยมารวมกันให้ได้ธุรกิจครอบครัวถึงจะไปได้ไกลทีเนี้ยไอ้คำว่าพ่อแม่กับลูกเนี่ยจะเข้ากันได้ยังไงอธิบายง่ายๆอธิบายง่ายๆคือพูดง่ายว่า ปัจจุบันเนี่ยกับอดีตเนี่ยจะต้องสามารถเขาเรียกว่าอะไรมีการควบรวมกันมีการ integrate เข้าด้วยกันนะ ถ้าในฝั่งของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสิ่งแรกเลยนะที่ผมอยากจะอย่างในเคสของคุณพ่อผมเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นนะคือพ่อเนี่ยเขาจะไม่เคยยึดติดกับความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมา เพียงแต่ว่าเวลาที่คุณลูกเนี่ยเอามาใช้เอาประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่มาใช้เนี่ยความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันก็ต้องถูกใช้ในบริบทที่มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องด้วยนี่ สำหรับคำพูดว่าอย่ายึดติดกับความสำเร็จในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ผมจะบอกว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ประโยคนี้ในบริบทที่มันเหมาะสมกับช่วงเวลาช่วงเหตุการณ์ของมันนะ ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ช่วงปริญญาตรีที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมเรียนจบ คณะสังคมศาสตร์เอกประวัติศาสตร์ไอ้เอกประวัติศาสตร์เนี่ยมันสอนผมมาอย่างหนึ่งว่า ประวัติศาสตร์เนี่ยมันคือความทรงจำที่มันมีชีวิตนะตอนที่เรียนเนี่ยเอาจริงๆไม่เข้าใจหรอกว่าเอ้ย ความทรงจำที่มันมีชีวิตมันคืออะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พอเรา define มันได้อย่างเงี้ยเราก็พบว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์หรือเป็นประสบการณ์ต่างๆเนี่ยประสบการณ์มันสามารถนำไปพยากรณ์อนาคตได้เสมอมันสามารถพยากรณ์ได้ทั้งช่วงเวลาปัจจุบันและก็สามารถพยากรณ์ได้ทั้งช่วงเวลาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วย ความลับเนี่ยที่ทำให้ ธุรกิจของตัวผมเองนะมันประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยผมเนี่ยมีการนำประสบการณ์ของคนรุ่นพ่อประสบการณ์ของคุณพ่อที่ผ่านการทำงานมา เราอย่าไปเถียงเขาผมจะบอกเลยว่าบางทีเราบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นความคิดคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นความคิดโบราณความเชื่อแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบันมันใช้ไม่ได้แล้วผมจะบอกว่าไม่จริงผมจะบอกว่าไม่จริงอย่างเคสของผมเองนะผมจะมีการนำประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยมาใช้ เหตุการณ์ที่เขาเคยทำงานมาทั้งชีวิตของเขาอ่ะคุณพ่อผมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว65เขาทำงานมาตั้งแต่อายุ18แล้วนั่นหมายความว่าเขามีประสบการณ์การทำงานนี่40-50 ปีอ่ะถูกไหม40-50 ปีที่เขาทำงานมาเงี้ยผมเอาประสบการณ์ของเขาทั้งหมดเนี่ยมาใช้พยากรณ์ปัจจุบันเหตุการณ์ปัจจุบันความน่าจะเป็นในปัจจุบันแล้วก็จะใช้พยากรณ์ในเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ผลลัพธ์มันควรจะออกมาเป็นแบบไหนพวกนี้มันสามารถเอาประสบการณ์ต่างๆเอาอดีตเนี่ยมาใช้พยากรณ์ได้ในต่อมาคือผมเนี่ยมีการนำ เมื่อกี้ผมใช้ประสบการณ์ของคนรุ่นพ่อนะทีนี้ต่อมาที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือเป็นเรื่องของ tool ของตัวผมเองและของปัจจุบันละคือ พ่อแม่เนี่ยต้องจำเป็นจะต้องเอาประสบการณ์มาใช้ให้ได้ ส่วนคนรุ่นลูกเองเนี่ยก็ต้องมีทักษะมีความรู้ในเรื่องเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออะไรต่างๆที่เป็นเครื่องมือในโลกปัจจุบันนะในโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเป็น AI เป็นคอมพิวเตอร์เป็นซอฟต์แวร์เป็นโปรแกรมอะไรต่างๆ ก็ตามแต่คือคนรุ่นลูกเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือนั้นๆน่ะ เราจะต้องเอา innovation ของคนรุ่นลูกแบบพวกเราเนี่ยแหละเอา innovation ต่างๆ เอาความคิดเทคโนโลยีสมัยใหม่เอาเทรนด์ต่างๆเนี่ยไปจับกับประสบการณ์ของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ให้ได้ เพราะว่าประสบการณ์ของเขาใช้ทำหน้าที่พยากรณ์ ส่วนเราเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะมีหน้าที่ทำ process ต่างๆเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จ จริงๆมันฟังดูเหมือนมันยากนะ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมาก สำคัญเลยคือพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยจำเป็นอย่างแรกนะ ลดอัตราของตัวเองลงมาให้หมด ลดอัตราของตัวเองลงมาว่าลดคำว่าฉันเก่งที่สุดอะลงมาให้ได้ อย่างเช่นของคุณพ่อผมเนี่ยเขาก็จะมีความลดในอัตราของเขาเขาก็จะไม่ได้เชื่อมั่นว่าเขาเก่งที่สุดหรอกเขาก็จะมีการรับฟังด้วย ส่วนตัวเราเองเนี่ยผมจะเน้นย้ำในเรื่องของคนรุ่นลูกเลยเพราะลูกเนี่ยสำคัญมาก ส่วนใหญ่แล้วอะเด็กที่ จบมาใหม่เป็นเด็ก gen ใหม่นะลองสังเกตดูดีๆว่าเด็ก gen ใหม่เนี่ยจะมีเรื่องของความเชื่อ คือเขามีการเสพ information ต่างๆ ด้วยความที่ในโลกปัจจุบันใน information เนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ result ต่างๆ มันเข้าถึงง่ายมาก ง่ายมากจนเขาเนี่ย มีความเชื่อของคนรุ่นลูกเองของเด็กรุ่นใหม่เองว่าแบบสิ่งที่เขาเชื่อมันถูกต้องที่สุด ซึ่งผมจะบอกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะเขาสามารถลดอัตราเขาได้ แต่ผมห่วงคนรุ่นเรามากกว่า อัตราเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆ บางทีคนที่จบมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาจะมีความเชื่อว่าฉันเก่งที่สุด ฉันถูกต้องที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมจะบอกว่า เด็กที่คิดแบบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ซึ่งตอนแรกจริงๆเราผมเองก็เป็นคนแบบนั้นนะเป็นคนที่มีอัตราสูงเหมือนกันว่าผมเรียนจบประวัติศาสตร์นะแล้วผมก็ไปเรียน ปริญญาโทเกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารธุรกิจเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าไฟแรงตอนช่วงเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยไฟแรงมากแบบว่ามั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยถูกต้องที่สุดเชื่อตามตำราทุกตัวอักษรทำทุกอย่างตามทฤษฎีหมดเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเพราะสุดท้ายแล้วความรู้ของผมมันก็ยังสู้ประสบการณ์ไม่ได้ ผมมีเคสหนึ่งมายกตัวอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงสามารถ รวมร่างระหว่างประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่กับเทคโนโลยีของผมได้นะคือตอนแรกเป็นคนที่อัตราสูง แล้วก็มีโอกาสไปบวชตอนนั้นไปบวชช่วงก่อนแต่งงานก็ไปบวชที่เชียงใหม่อยู่พักหนึ่งก็มีโอกาสไปเจอกับหลวงพี่รูปหนึ่ง คือผมต้องบอกกันเลยว่า วัดที่ผมไปบวชเนี่ยเป็น วัดปันเสาเนาะก็พระอาจารย์เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความสามารถความชำนาญในเรื่องของ การให้ปรัชญาผมใช้คำนี้ดีกว่า แล้วระหว่างที่ผมไปบวชเนี่ยผมก็ได้รับปรัชญามาได้รับคำสอนต่างๆ แล้วผมก็จะไปเจอหลวงพี่รูปหนึ่ง หลวงพี่ท่านเนี้ย เขาเก่งมากเลยในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็มีในเรื่องของปรัชญาด้วย ซึ่งผมก็มีโอกาสถามกับหลวงพี่ท่านนั้นว่าหลวงพี่ครับ จริงๆหลวงพี่มีความสามารถเยอะมากเลย แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของปรัชญาด้วยทำไมหลวงพี่เนี่ยจึงได้ตัดสินใจมาช่วยเหลือพระอาจารย์อยู่ตรงนี้ทำไมไม่ เขาเรียกว่าอะไรทำไมไม่ไปแบบว่าไปสร้างตัวเองหรือว่าไปทำชื่อเสียงให้กับตัวเองอะไรเงี้ยผมสงสัยไงว่าทำไมคนที่มีความสามารถมากขนาดนั้นทำไมถึงเลือกช่วยคนอีกคนหนึ่งสุดท้ายแล้วหลวงพี่เขาให้คำตอบผมมาคำหนึ่งซึ่งเป็นคำตอบที่ทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนความคิดของผมทั้งหมดเลย เขาบอกว่าลำพังตัวเราเนี่ยมีแค่ความสามารถเนี่ย มันไม่สามารถทำให้คนในศาสนาคนเขาเรียกทำให้คนไทยเนี่ยเข้ามาเลื่อมในของศาสนาพุทธได้แค่ความสามารถอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆมีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์เขาให้ keyword มาว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยสุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยที่เขาเก่งๆเนี่ยมาอยู่ช่วยพระอาจารย์ตรงนี้ผลลัพธ์มันได้ดีกว่า คือเขาไม่ได้มองว่าผลลัพธ์สุดท้ายคือพระอาจารย์ได้ชื่อเสียงหรือหลวงพี่ได้ชื่อเสียงไม่เขาไม่ได้มองงั้นแต่เขามองผลลัพธ์ในเรื่องของว่า คนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินของเราเนาะทำให้คนมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็หันมาเลื่อมใสในศาสนาอะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงของพระอาจารย์หรือทำชื่อเสียงของเขาเองแต่เขากำลังทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินของเขาทำให้กับเป้าหมายใหญ่ของเขาก็คือการที่ทำให้คนเนี่ยหันเข้ามา สนใจเกี่ยวกับในเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งผมก็เลยเป็น keyword ว่าโอเค ผมกลับมองย้อนกลับมาในเรื่องของธุรกิจตัวเองเนาะผมก็มามองว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีประสบการณ์ส่วนผมเองก็เก่งถ้าผมบอกว่าผมเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของผมเองผมอยากจะเป็นผู้บริหารอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมโฟกัสผิดจุดสุดท้ายแล้วมันก็จะเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างคนรุ่นพ่อคนรุ่นลูกเพราะด้วยความที่อัตรามันสูงแต่ถ้าเรามองกลับกันว่าเรามองที่เป้าหมายใหญ่ ผมมองที่เป้าหมายใหญ่ว่าผมเนี่ยมีเป้าหมายปลายทางว่าอยากจะให้ ครอบครัวของเราเนี่ยมันอยากจะให้ธุรกิจของครอบครัวของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันเดินทางต่อไปได้ให้มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรให้มันแบบ generate ตัวมันเองได้อะไรเงี้ยให้มันมีความ sustainable ยั่งยืนไปนานๆอะไรเงี้ย ผมต้องไม่ทำเพื่อชื่อเสียงของผมเองแล้วผมก็ต้องไม่ทำเพื่อการที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ผมต้องมองไปทางว่าผมอยากจะทำเพื่อให้องค์กรของผมเนี่ยมันยังคงเติบโตต่อไปได้นานๆคือเขาเรียกว่าอะไรผมไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์หนึ่งในบริษัทนี้ก็ได้เบอร์หนึ่งเป็นคุณพ่อของผมเนี่ยถูกต้องแล้วส่วนผมเนี่ยเป็นแค่เบอร์2ก็ได้แต่การที่เบอร์1กับเบอร์2เนี่ยสามารถมาเขาเรียกว่า integrate กันนะร่วมมีการบูรณาการร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเอาความรู้ความสามารถเอาประสบการณ์ ประสบการณ์ของคนรุ่นพ่อการบริหารแบบคนรุ่นพ่อเพราะคนรุ่นพ่อเนี่ยคุณพ่อผมอายุ 65 เขาก็จะเป็น gen ไหนอะถ้าเป็น generation ผมคิดว่าน่าจะเป็น baby boom เขาก็จะมีในเรื่องของระเบียบวินัยเขาจะมีในเรื่องของระเบียบวินัยเขาจะเป๊ะมากในเรื่องของการบริหารต่างๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมไม่มีผมไม่ได้มีความละเมียดไม่ได้มีระเบียบวินัยไม่ได้มีความเข้มงวดมากเท่ากับคุณพ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อดีคือเอาประสบการณ์ของเขาเอาลักษณะ character ของ generation เขาเนี่ยมาใช้เพื่อที่ทำให้องค์กรเราเนี่ยมันมี performance ในเรื่องของคนสูงๆถูกไหมมีในเรื่องของผลลัพธ์งานสูงๆในเรื่องของพวก productivity ต่างๆอ่ะทีนี้พอเบอร์2เนี่ยมีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยี innovation ต่างๆ system ต่างๆเนี่ยเราก็เอาตัว system innovation ต่างๆเนี่ยเข้ามาจอยทีมกับเขาทำให้ เขาเรียกว่าอะไรทำให้บริษัทเรามันมี performance สูงมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยประสบการณ์ความสามารถของคนรุ่นพ่อบวกกับเทคโนโลยีแล้วก็ซอฟต์แวร์รวมกับความสามารถของคนรุ่นลูกเนี่ยพอมันมาจอยงานกันได้เนี่ยจบเลยทุกอย่างจบเลยมันก็จะทำให้ตัวองค์กรของเราเองเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ ขีดความสามารถที่องค์กรอื่นก็ทำไม่ได้แบบเรา บางทีผมมองว่า ความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันทางธุรกิจนะมันไม่ได้ประกอบไปด้วยแค่มันไม่ได้ประกอบไปแค่เรื่องของต้นทุนเรื่องของสถานที่เรื่องของ performance ต่างๆแต่ผมมองว่าบางทีแล้วเนี่ยในเรื่องของผังการบริหารนี่ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันเพราะถ้าเกิด เราสามารถทำอะไรที่บริษัทคู่แข่งของเราเขาทำไม่ได้มีไม่ได้หรือว่าอะไรที่เขาตามเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมสรุปจุดแข็งของธุรกิจครอบครัวให้เข้าใจง่ายเลยนะ ธุรกิจครอบครัวเนี่ยข้อดีคือคล่องตัว ตัดสินใจง่ายเคลื่อนที่เร็วสามารถปรับตัวได้เร็วตัดสินใจได้เร็วทุกอย่างเร็วหมดสามารถแบบว่า disrupt ตัวเองได้ง่ายแต่ข้อเสียก็คือมันจะมีในเรื่องของอัตรานั่นแหละที่จะเป็นอุปสรรค คือถ้าเกิด อัตราสูงไม่ว่าจะเป็นอัตราในเรื่องของรุ่นคนรุ่น gen 1เองหรือว่าจะเป็นอัตราในรุ่น gen 2เองเนี่ยอันนี้จะเป็นอุปสรรคสำคัญมากสำหรับพวก การเติบโตในธุรกิจครอบครัว ทีนี้ มีคำสุดท้ายที่เพื่อนผมมันถามมาก่อนจบประโยคก่อนที่เขาจะถามก่อนที่จะแยกกันนะเพื่อนผมก็ถามมาว่า แล้วถ้าเกิดคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเขาไม่ยอมเปิดใจให้คนรุ่นเราอ่ะเราจะต้องทำยังไง ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า พ่อแม่ลูกเนี่ยมันจะมีสายสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถคุยกันได้พ่อแม่ลูกมันสามารถคุยกันได้เราสามารถขอโอกาสเขาในการพิสูจน์ได้แต่ว่าคุณต้องตั้งใจในการพิสูจน์ครั้งนั้นและคุณต้องทำให้มันสำเร็จ คือเวลาผมจะพิสูจน์อะไรกับใครก็ตามแต่ผมจะบอกเลยว่าการพิสูจน์ตัวเองของผมครั้งเนี้ย ในผลลัพธ์นั้นที่มันจะเกิดขึ้นน่ะข้าพเจ้าหรือตัวผมเนี่ยจะขอเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวไม่ว่าจะดีจะร้ายผมจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะให้ลองเปิดใจกันดูนะในเรื่องของธุรกิจครอบครัวนะอยากจะให้ พ่อแม่แล้วก็ลูกลองคุยกันเยอะๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการเติบโตมันไม่ได้ยากมันขึ้นอยู่กับว่ามันคุยกันได้ไหมถ้ามันคุยกันได้ในเรื่องธุรกิจครอบครัวอย่างนี้จบง่ายเชื่อผม